ยืดไว้แท้
ยืดต่อมา มาขอพรมา มาให้แม่ครูเป่าหัวให้ด้วยนะลูก เอ้ย มาแล้ว
อีหล่าคนเก่ง
เออ
บ่เห็น 2 เดือนนึงเป็นสาว บ่เห็น 2 เดือนเป็นสาวแล้ว
เป็นสาวแล้ว
ใกล้สิปิดแล้ว เป็นยังไงว่าหันไปเข้าค่าย ม่วนบ่
เมื่อยจ้ะ
เมื่อย พักอยู่มื้อหนึ่งเตี๋ยแม่นบ่ พักมื้อหนึ่ง แดดฮ้อน
แดดฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง ใครต่ออันนี้มันฝนตกดินมันบ่ฮ้อนแฮงปานใด
แม่นอยู่ มื้อนี้รู้สึกว่าบ่ฮ้อนเขาซุมื้อเนาะ
บ่เห็นมื้อเดียวหนึ่งขายาวคือเดียว
ทรงยืดอยู่
ทรงยืด
เออ ทรงเป็นสาวขึ้น
เป็นสาวขึ้น ป้าโทษปีหน้าสูงกว่าเล่นไก่
มื้อนี้อีหล่ามีโชว์ใหม่บ่
มื้อนี้นะ อีพ่อยังบ่ทันได้บอก
นี่ เอา แสดงว่าบ่ทันมี แสดงว่าบ่ทันมีซั่น คันมีเดี๋ยวอีพ่อก็บอก บ่เซอร์ไพรส์ดอก <laughs> กินข้าวไป
กินข้าวแล้ว
เก่งแฮง เก่งหลาย
จ้ะ เก่ง
อีแม่ย่างมานำทาง มีผู้ใดมีตั้งแต่ว่าอยากมาเบิ่งอาอาย อยากมาเบิ่งอาอาย โอ้ บ่ธรรมดาเด้ออาอาย
มาเบิดทุกจังหวัดเนาะ ชุมแพก็มา เอราวัณ ไสแหน่ มาหลายทุกสารทิศเลย อาอายมาไปซั่น มาถามย่าอยู่นี่ล่ะ ย่าบอกว่าอาอายบ่ทันได้นอน บ่ทันได้ตื่น มาถามหมาเยอะแยะเลยวันนี้ วันนี้
บ่แม่นตั้งแต่ย่างมานำสายทางนี้ ผู้เฒ่าคุ้มในบ้านด้วยกัน เพิ่นมาปูสาดไว้ บ่แม่นหยังได้ตั้งท่า ตั้งท่าแต่เบิ่งอาอาย เห็นแต่ในโทรศัพท์ <laughs> เห็นแต่ในโทรศัพท์ เขาจะว่าอยากเห็นตัวจริง อยากมาเบิ่งอาอายว่านะ
นี่แหละ
อาอาย แต่ว่าแม่ไปเห็นมื้อนี้ โอ้ ต่างเก่า ต่างเก่า
ต่างขึ้นแล้วก็เกลี้ยงขึ้นแม่นบ่
แม่น เกลี้ยงขึ้น
เออ แต่ย่าเบิ่งกับย่าก็ว่ามันเกลี้ยงขึ้น เป็นสาวขึ้น
เป็นสาวขึ้น
ผิวเนียนขึ้นเด้นางอาอาย ผิวเนียนขึ้น เออ สวยขึ้น
แสดงว่า
หน้าก็เนียน หน้าเนียน
แสดงว่าหนูเป็นสาวแล้ว
เออ หน้าเนียน
เป็นสาวค่ะก็นี่
หน้ามาใส่ไฟดู นั่น หน้าเนียนมาก หน้าเนียนมากนะ หน้าเนียน
เก่งๆ ลูก เก่งๆ ตั้งใจเอา อีหล่าเก่งอยู่แล้ว
หน้าเนียน
อยู่แล้ว เจริญไปเรื่อยๆ เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ หัดไปเรื่อยๆ รำก็ได้ ผู้อื่น
ยังสิได้ เก่งๆ จัง สิได้สอนให้จักก่อนไปแต่รำโชว์จักก่อนอยู่
จังแม่พัดจังพ่อนกสอนได้หมด แล้วก็รำนั่นเอานำแม่พัด เอานำแม่
เดี๋ยวสิสอนให้อันนั้นก่อน อันเปิดฉากแค่ก่อน
หัดไปแต่น้อยปานนี้ล่ะ จังเก่ง หัดไปน้อยๆ เฮาหัดไปเรื่อยๆ เฮารำทีเดียว เฮารำเทื่อที่แรก เฮาบ่ทันได้ฮู้ว่าม่วน รำไปเรื่อยๆ
ต่อไป ต่อไป
ต่อไปเฮาว่าดูๆ แล้วมันก็เก่งเอง แต่ว่าดูๆ
เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิว่า อาอายรำได้บ่ รำโชว์จักก่อนดูลูก เดี๋ยวใช้เวลาว่างมาหาย่า เดี๋ยวย่าจะเอากลอนสั้นๆ ให้สักกลอนก่อน ให้ไปแต่รำโชว์เพิ่น
จักหน่อยพวกอันย่าๆ ยายๆ ติดตามมาเบิ่งเนี่ยก็สิว่า อยากเห็นน้องอาอาย
รำ เออ ไอ้เนี่ย
สิว่าอยากเห็นน้องอาอายรำ น้องอาอายต้องอีหล่า
เตรียมไว้ให้แล้ว เตรียมไว้ให้แล้ว
ปิดเทอมอีหล่า
แม่น สิเตรียมไว้ให้จักก่อนแล้ว
เลย
เตรียมไว้ให้กลอน ให้เลือกไปมีสามกลอน สิให้เลือกว่าสิเอาขึ้นต้นด้วยหยัง เดี๋ยวสิให้ฟัง เดี๋ยวสิให้ฟัง ให้เลือกเอา
อันนี้ขนาดอาอายบ่ทันได้ลำ ซั่วอาอายลำ
แม่น ซาสิลำอีหล่าสิส่ำใดลูก
พวก
ถ้าลำเป็นแล้ว
ยายนี่ โอ้ย บ่ธรรมดาเลย อ่ะ ต่อไป ไปแต่ย่างเขามาส่ำนี้เนาะ เฮ้ย เขาเจ้าว่า
สาลำเป็นนี่บ่ต้องห่วงเนาะ
ซั่วลำเป็นนี่ ป๊าด
เพิ่นจึงเสียว ป๊าด อีหล่ามาลำเป็น แม่น มีขนคิงลุกอีหลีพุ่น บ่แม่นว่าธรรมดาเด้น้องอาอีหลี
โอ้ ว่าขนคิงลุก
เออ แม่น แม่นนี่ ขนคิงลุกยามๆ เลย บ่ธรรมดาเด้นี่ <laughs> บ่แม่นหนาวเด้อาย
เออ
บ่แม่นหนาวเด้ ไม่ใช่ มัน เฮาเอาความจริง คือครู ครูเพิ่นมาสิประสิทธิ์ประสาทให้เฮาฮู้จักว่า เด็กคนนี้ต้องได้
เอาแม่นอีหลีเด้
ต้องได้จริง
บ่ได้เว้าโพด
ๆ เนี่ยมันยังถึง ถ้าบ่ถึงเวลามันก็บ่ทันเห็นนั่นดิ
เพิ่นแต่งให้
มันแต่งไว้แล้ว
เพิ่นแต่งไว้แล้วมาทางนี้
แม่น
หนูจะเป็นคนสืบทอดต่อไปอีหล่า
ใช่ พวกย่าๆ เฒ่าไปแล้ว อีหล่าต้องสืบสานต่อไป
พวกย่าๆ ยายๆ จังซี้นั่งจังซี้เฒ่าไปแล้ว ต่อไป
<laughs>
ต่อไปก็มีแต่เด็กน้อยขึ้นใหม่ เฮาก็ว่าไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อันซั่วอันพวกย่าพวกยายพวกแม่ๆ ลำอยู่นี่ ซั่วสิได้ส่ำนี้ ก็คิดเบิ่งว่า แม่น จักปีแล้ว 30 กว่าปีแล้ว
<laughs>
30 กว่าปี อีหล่าสิว่าลำขึ้นใหม่ๆ นี่ เฮ้ย คือว่าบ่คือเพิ่น เฮาอย่าฟ้าวไปว่าหม่องหั้น เพราะว่าเฮาคิดว่า เอ้า เฮาก็บ่ว่า ไปว่าจั่งซี้ เฮาก็ขยันว่า เฮาก็ซ้อมดูๆ ยิ่งปิดเทอมอีหล่าสิมีเวลาหลาย
แม่น ว่ามื้อนั้นมื้อนี้เฮานั่งเข้าห้องน้ำแน่ นอนเล่นแน่ สิเฮามีโอกาสว่าเล่นได้ เดี๋ยวก็ชิน
ว่ามื้อนั้นมื้อนี้ก็ชิน เดี๋ยวมันก็
แม่น
มาใหม่ๆ นี่
ไม่ต้องอายนะลูก บ่ต้องอาย
โอ้ย คือบ่คือเพิ่นว่า เฮาบ่ต้องไปว่าว่าหั่น แล้วก็เวลาเฮาลำเฮาต้องมั่นใจ มื้อนี้เฮาไหล มื้อนี้เฮาไหล มื้อรุ่น มื้อรุ่นเฮาว่าไปเรื่อยๆ แล้วมันก็เซาอีก เฮาก็สิฮู้จักจุดบกพร่องของเฮาอีก เพราะว่ายิ่งซุมื้อนี้มีสื่อมีกล้องให้เฮาเห็น เฮากลับมาเบิ่ง อุ้ย มื้อนี้คือเป็นจังซี่
เออ ว่าใหม่
ฟังเจ้าของไปนำเด้อลูก ลำพังว่าให้ผู้นั้นติ ผู้นี้ติ ก็บ่ท่อเจ้าของติเจ้าของเด้